Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะทุกท่านมาชมไฟกันชกของยอดนักชกชาวไทย ระดับตำนานอีกคนหนึ่ง ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ยอดนักชกจากหนองบัวลำพู ถือว่าเป็นนักชกชาวไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศในการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้อีกคนหนึ่ง ไฟต์นี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศจีนไปที่เมืองเฉิงตู ในรายการ อี เอ็ม Legend ตำนานการต่อสู้ครั้งที่ สามสิบสอง ถือเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งของประเทศจีนนะครับ ต้องพบกับยอดนักชกเจ้าถิ่นดีกรีเป็นกัปตันทีมชาติเลยนะครับ กีฬาหมัดมวย ผู้ที่เคยปะทะฝีมือมากับยอดนักชกชาวไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆในไฟต์นั้น ก็ทำเอาบัวขาวนะครับ เกือบหลุดตกเวทีไปเนี่ยนะครับ เป็นการชกที่ถือว่ายอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ top five นะครับ คนนี้นะครับ เฉินหยวนปิงนะครับศิษย์สำนักหงอใบนะเป็นนักชกที่ฝึกฝนนะครับศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลายนะครับ เพราะว่ารายการ อี เอ็ม Legend นี่ถือว่าเป็นรายการที่ผสมผสานศิลปะการต่อสู้นะครับ แบบดั้งเดิมผสมผสานกับการต่อสู้ในแบบใหม่สมัยใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ชกกันในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งนะฮะสามยก ยกละ สามนาทีพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับถ้าเสมอต่อกันใน extra round ยกพิเศษ
观众朋友们，这里是峨眉传奇三十二世界格斗冠军赛，我们现在在 四川省体育馆，我是东妮。
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับกางเกงสี
我是董江涛。
本场比赛是七十公斤级自由搏击规则的超级战，红方选手是来自
แดงกัปตันทีมชาติจีน เจ้าถิ่นนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับ ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์
扬州亚东泰拳
นะครับอายุสามสิบสามปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดส่วนเจ้าถิ่นอายุยี่สิบสี่ปีสูง
搏击俱乐部的袁兵，蓝方选手是来自泰国的亚桑克莱。
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่าเป็น top five ดาราอีกคนหนึ่งนะครับของจีน
哦，亚桑克莱这也是第三位中国的对手啊，继巴特和侯旭之后啊，袁斌是他第三位
เนี่ยนะครับมาชมการชกนะในยกที่หนึ่งนะ ยอดแสนไกลก็ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าชกที่
呃对战的中国选手。呃，那么
是的。
บ้านเขากติกาเขานะฮะ
袁斌呢，我们知道曾经跟波球呃等等各种高手都有个交手啊。
โดนถีบซ้าย เดิน
是的，
ขยับเข้าหามีแข้งซ้ายไปคืนครับเจอสวนมาฮะยอดแสนไกล
呃，袁斌跟郭球的那场比赛呢，我非常荣幸是主持人，所以呃之后呢，在跟威武之地推出了一个东尼东东枪的栏目，也是爆料了当年袁斌和波球的结果，其实是被总裁判长改判了。
เฉินหยวนปิงโอ้โหถีบหน้ายอดแสนไกลไปดอกนี้ พยายาม เอาคืนครับชกกันฮะสามยก ยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ อาวุธหลากหลายเลยนะครับ หมัดเท้าเข่านะครับยกเว้นศอก
那场比赛，两名裁判判的是袁兵胜，一名裁判判的是郭球胜，
นี่นะครับยอดแสนไกลก็ถือว่าเป็นมวยครบ
所以不管是三年前还是三年后的今天，这场比赛都是备受争议。
เครื่องเรื่องอาวุธทีเดียวนะครับแต่ คิกบ็อกซิ่งนี่จะต้อง
但是结果已经不重要了，今天现在
เน้นไปที่
他跟
ลูกเตะนี่แหละครับเตะซ้ายหมัดซ้าย
当今公认的世界王者亚森克莱的那场对决才是我们最关心的。
โอ้โหแลกหมัดกันดอกนี้ มีแข้งซ้ายยังติดอยู่
呃，那么亚桑克莱呢，是在前年啊，有一年的这个退役，
เนี่ยนะครับทีมพี่เลี้ยง ยอดแสนไกล แฟร์เท็กซ์ถือว่าเป็นยอดมวยนะครับจากค่ายแฟร์เท็กซ์ที่พัทยาชลบุรีประเทศไทย
呃，之后复出之后啊，整个的状态打了两场比赛，
โอ้โหแลกกันจังหวะนี้นะครับจับขาได้กรรมการต้องเตือนก่อนนะฮะ
并不是最好的水平吧。呃，然后袁斌呢，整个的打法
พละกำลังเยอะนะครับเพราะว่าเป็นศิษย์จากสำนักหงอไบนะฮะ
比较，我认为比较接近散打选手这种强点以及呃
ก็เป็นสำนักที่โด่งดังนะครับในนิยายมังกรหยกนะครับโอ้โห
找机会的能力相当强。呃，所以我觉得今天的比赛，袁斌跟虽然面对亚桑克莱这么强大的一个对手，还是有的打，因为袁斌的风格啊，
วัดกันแข้งซ้ายไปอีกทีนึง เบิ้ลเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับแฟนๆชาวจีน
呃，就是那种不容易遭到最重创的打法。
เดินขยับเข้าหามีทีบตัดจังหวะ
呃，单个动作的启动速度相当快。
รุกเข้าหานะครับสำหรับยอดแสนไกลจังหวะนี้มีเข่าไปเจอเข่ามาคืนเนี่ยนะครับห้ามล็อกคอตีเข่านะครับแต่ว่า
袁斌打得特别稳。
กอดตัวได้นะครับสอดแขนเข้าไป
呃，今天罕见的袁斌打出了好多的组合拳啊，也是针对亚桑克莱的这种打法做了一些针对性的调整。
จังหวะแต่ห้ามล็อกคอมาตีเข่าเพราะว่า เป็นการได้เปรียบนะครับของมวยไทย
而且在袁斌眼里呢，他认为波球的技术更全面，而亚桑克莱的呢，要比波球更硬一些。
ซึ่ง โอ้โหเนี่ยนะครับหมัด หนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้ง แล้วก็ถอยไปเจอยอดแสนไกลมีเข่าไปคืนแล้วก็จับเวียง
对于他自己三年前和现在的自己来讲呢，他认为三年前的
หูเนี่ยนะครับยอดแสนไกลล้มไปเลยครับจังหวะนี้
体能好一点，但今天的自己
เดินบี้เข้าหาลุกขึ้นมาได้
呃，经验会更多。
技术啊、
เข่าไปแล้วครับมีเข่าไป
心态呀和硬度会更强一点。
มีหมัดหลุดไปนิดนึง
哦，亚桑克莱还是在继续的
对。
เฉินหยวนบิงก็ถอยนะครับได้แล้วก็ถอยได้แล้วก็ถอยเจอแข้งซ้ายไปที่ลำตัวเจอหมัดซ้ายแล้วก็กอดเนี่ยนะครับ
压啊，袁斌的组合拳都是打在了亚桑克莱防守的手臂上，呃，力量也很大啊。我们看到亚桑克莱在趋避防守的时候，遭到袁斌拳打的时候，整个身体还是有一些
วงใน แล้วก็มีเข่าดอกนี้ไปที่ชายโครง นะครับเฉินหยวนบิงก็มีทีมโอ้ยทีมหน้าอีกทีนึงเจอเตะตัดล่างร่วงลง
呃被动的摇晃。
现在亚瑟克莱虽然出的动作不多，
ไปเนี่ยนะครับ ดูนะครับว่าพี่เลี้ยงจะแก้เกมไงครับเพราะว่าเจอมวยนะครับ
都是袁斌一直是在努力的压制，但是亚瑟克莱还是不慌不忙的
อาวุธหนักๆเร็วๆแบบนี้โอ้โหหมัดซ้ายโดนเหมือนกันนะครับยอดแสน
布置自己的战术。
这个呃，袁斌的这种打法呢，不能说是压制，袁斌的打法是
ไกล มีเข่าไปคืน จังหวะนี้โอ้โหเนี่ยนะครับเตะตัดขา
利用步伐的游走，突然的袭击，突然进去。
แล้วก็ เคลื่องนะ ทุ่มลงไปเลยมีนะครับ
亚桑克莱还是在找这个
เพราะว่าเป็นนักมวยที่ผสมผสานศิลปะการต่อสู้มา
近身跟袁斌做拳法或腿法互换。
ค่อนข้างดีนะครับเฉินหยวนบิง เนี่ยก็หมดยกที่หนึ่งนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับยกที่หนึ่งเฉินเฉินหยวนบิงเนี่ยนะครับมีหมัดไปมาชมภาพช้านะครับจังหวะที่ถีบหน้ายอดแสนไกลไปดอกนี้ แล้วก็ยอดแสนไกลก็มีแข้งไปเจอแล้วก็จังหวะตัดนะครับ ตัดขาไม่เป็นไรฮะมาดูการแก้เกมในยกที่สองนะครับสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่ง ต้องเข้าใจนะครับว่าชกที่ประเทศจีนนะฮะ ดูนะครับว่ายอดแสนไกลจะแก้เกมยังไงนะฮะ
第二回合开始，呃，亚桑克莱还是要逼进去打。
ในวัยสามสิบสามปีส่วนคู่ชกเจ้าถิ่นยี่สิบสี่
是的，
ปีนะครับ
其实袁斌跟亚桑克莱这场较量
ห่างกันถึงเก้าปีครับโอ้โหยกที่สองขึ้นมาโดนจับทุ่มไปอีกทีหนึ่ง
也是一场中国泰拳水平跟这个
นี่นะครับโหดทีเดียวนะครับ
泰国
泰国泰拳
ดุดัน
顶
水平，
มากเลยนะครับแล้วก็โอ้
级的一场较量。
ยล้มไปทีหนึ่งนะครับจังหวะที่เคยชกกับบัวขาวก็เหวี่ยงบัวขาวเกือบตกเวทีไปมาแล้วนะ
对，对，袁斌是中国泰拳队的队长，拿到了六年全国泰拳锦标赛的冠军。
เฉินหยวนบิงเจ้าถิ่นกางเกงสี
看袁斌也是换了
对。
แดงถีไปยอดแสนไกลเดินเข้าหา
架了啊，换右架，这种打法相当的
ในรายการ อีเอ็ม Legend ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับ
呃合适啊，不断的利用快速灵动的步伐移动啊，突然袭击，突然进去。
อีกรายการหนึ่งเลยนะครับผู้ชม แล้วก็มีเข่าดอกนี้เข่าอีกทีหนึ่ง
那么我知道亚桑克莱喜欢打阵地战，
แลกกันเดือดเลยนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่ง
呃，这种打完之后啊，动作输出完之后就马上跟对手贴近啊，
ห้ามล็อกคอตีเข่านะครับห้ามใช้ศอก ไม่สามารถเข่าได้นะฮะ
战术是有效的遏制了亚桑克莱重拳重腿的输出。
ไล่แขนแล้วก็แทงเข่า มีสวนดอกนี้ว่ายังไง
是的，因为
ยอดแสนไกล
后后手，
亚瑟克莱确实是比较硬，而且阵地战确实是
มีจิ้มซ้ายลำตัวมีก็เข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่นะครับโอ้โห
自己的长处
对，
ยอมรับเลยนะครับว่าสภาพร่างกายของเฉินยวนบิงนี่
所在。但是袁斌就要是取长补短。
แข็งแกร่งที
呃，这个时候打到第二，我
เดียวนะครับ โดนไปขนาดนี้เลยยังไม่สุดเลย
我觉得袁斌到后面啊，特别第二局后半段开始之后，一定要稳住阵脚，因为
ยกที่สองเจอแลกกันดอกนี้ยอดแสนไกลหลบได้ นี่นะครับ
亚桑克莱会随着比赛的时间的推进啊，越
โอ้ยเจอหมัดซ้ายแล้วก็ได้เข่าไปคืน
慢慢去掌握住袁斌进攻的主要节奏，然后把自己的重拳重腿输出出来。
เป็นการแก้เกมนะครับของเฉินหยุนบิงนะครับได้แล้วก็ถอย
打到现在，我们知道吗？杨克莱有一个
นี่นะครับ ไม่ให้โอกาสยอดแสนไกลเข้าหาเข้าใกล้
前手、前手拳以及后腿的中扫啊，是他比较突出的技术。
เพราะว่าอาวุธของยอดแสนไกลนี่ครับ
到现在，杨克莱还没有踢出更多的中扫踢，刚才有了一踢，呃，踢了一个被袁斌接住之后摔倒了。
ซ้าย มีทั้งเตะนะครับ มีทั้งหมัด แฟนๆชาวจีนนะครับให้กำลังใจโดนทีไปทีนึงทีบหลุดไปยอดแสนไกลก็เจอกอดครับนี่นะฮะ พอทำแล้วก็กอดนะครับเป็นเทคนิคนะครับการต่อสู้ของ
是目前亚桑克莱还没有打出非常有
เจ้าถิ่นทีบนะครับพยายามจะ
威胁性的动作，
威胁性的动作。
ถีบยอดแสนไกล
哦，这个袁斌有点搂抱的多了
นี่นะครับ ยกที่สองเดินทางมาถึงนะครับ ช่วงท้ายยกนะครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
啊，因为真的是在中近距离是扛不住亚桑克莱的连续重拳重腿。
แล้วก็ยอดแสนไกลพยายามนะครับต้องแก้เกมนะฮะเพราะว่า
对，所以要调整好距离。
对，
ดูรูปเกมแล้วโดนอาวุธนะครับของเฉินหยวนบิง
体能，我相信对于袁斌来说也是一个很大的考验，因为亚桑克莱给人的压力真的是太大了，一不小心就
ได้แล้วก็ถอยแล้วก็กอดนี่ ถือว่าออกอาวุธได้
很可能被重击。
ค่อนข้างมาก ก็มีแข้งซ้ายไปคืนนะ
哇，扫
哦，
ครับยอดแสนไกล
踢出来了。
เดินวิ่งเข้าหา แล้วก็มีนะครับ
你看袁斌的打法很聪明啊，一个动作快速打完之后马上贴近，
ไม่ให้ยอดแสนไกลออกอาวุธเจอหมัดอีกทีนึงยังหลุดไปเจอแข้งขวาเจอถีบ
呃，但同时要注意
哎，
มาคืน
不要给裁判留下
同时起腿。
โหยเนี่ยนะครับแลกเดือดกันแล้วก็แข้งซ้ายสูงๆของเฉินหยวนบิงทำให้ยอดแสนไกลเนี่ยนะครับ
消极搂抱的这个印象。
พอได้แล้วก็
从同时起腿的这个分量上来看，确实是亚森克莱的，
กอดนะฮะไม่ให้โอกาสนะครับ ออกอาวุธของยอดแสนไกลเลยนะครับยกที่สองเจอหมัดแล้วก็เจอเข่าตอนนี้
呃，对，腿法要更重一些。
啊，这个亚桑克莱越打越轻松啊，越打越有
นะครับที่เห็นเห็นนะครับมีเข่านะครับ ซี่โครงขวาเนี่ยนะครับจังหวะนี้
对，
往前
连续的
ก็
这种
顶膝。
มีช็อตไปเหมือนกันครับ
重拳重腿拉近逼近的这个压力啊，给袁袁斌的这个，我觉得作用也越来越显现出来了。
มีรอยจ้ำแดงเกิดขึ้นแล้วนะครับซี่โครง ขวาของเฉินหยวนบิงตอนนี้นะครับยอดแสนไกล ไม่ตามนะฮะเพราะว่าเป็นจังหวะลื่นล้ม
呀，他是这个袁斌。
呃，有点累了，
สิบวินาทีสุดท้ายยอดแสนไกลในยกที่สอง จะถอนคืนหรือเปล่าเนี่ยครับเข่าไปดอกนี้มีจุกครับมีช็อตเหมือนกันเฉินหยวน
这个主动搂抱还是有点多啊。
对，第二回合这亚桑克莱
บิงแล้วก็จังหวะนี้ โอ้โหเนี่ยนะครับจับทุ่มไปเลย
越来越摸准袁斌这个技术特点了，
โดนล้มไป
对，
所以说
นะฮะแล้วก็
近
拿到很多优势。
หมดยกที่สองถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับยอดแสนไกลในช่วงท้ายยกแต่ต้นยกนี้ถือว่าโดน
身之后。
นะครับ อาวุธนะครับของเฉินหยวนบิงเจ้าถิ่นใส่ไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยอดแสนไกลก็มาแก้เกมได้นะครับในลูกเตะกับลูกเข่านะครับลูกเข่าซ้ายกับลูกเตะซ้าย ก็ทำให้ผิวขาวๆนะครับของเฉินหยวนบิงก็แดงไปนะครับใน ซี่โครงด้านซ้ายด้านขวานะครับ จากเจออาวุธของยอดแสนไกลมาชมการชกในยกที่สามกันต่อนะครับยกสุดท้าย นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะของรายการ อี เอ็ม Legend ถือเป็นรายการใหญ่นะครับของจีนมาชมการชกในยกที่สามยกสุดท้ายนะครับคิกบ็อกซิ่ง
袁斌在以往的技术特点给我们的感觉是非常
ยอดนักชกชาวไทยจากหนองบัวลำพูนะครับ
稳，然后慢慢的碾压。但是
对，
จะแก้เกมได้หรือเปล่าครับยกที่สามขึ้นมา
今天面对亚森克莱呢，节奏有点乱。
对，袁斌这个时候要打拉开距离，同时要找这个
ลูกเกมเนี่ยก็ยังมองไม่ออกนะครับ มีแล้วนะครับเข่าไปดอกนี้
打点啊。从重击上，我可能觉得现在，
นี่นะครับอัดบี้เข้ามุมไล่แขนแล้วก็มีเข่าปิดท้ายดอกนี้
呃，希望并不是特别大。要在最后一击的落点上，想一些办法啊，避开跟亚桑克莱正面的
ทนทานทีเดียวนะครับสำหรับเฉินยวนบิง เป็นนักชกที่ฝึกฝนนะครับ
交锋。
是的。
วิชาหลากหลายวิชากังฟูซันต้าก็มีนะฮะ แล้วก็มาจบที่คิกบ็อกซิ่งเนี่ยนะครับ ยิ้มเลยนะครับแน่ยิ้มได้ใจนะฮะ
双方在缠抱的过程当中，亚森康莱也是
น่าจะรู้นะครับว่า
技术更柔韧有余一些。
本身
ทำได้ค่อนข้างมากนะครับสำหรับเฉินหยวนบิง
残暴就是泰国人比较擅长的，
嗯。
而且亚桑克莱还是因为打了这么多踢拳比赛，
มียิ้มให้ยอดแสนไกล ยอดแสนไกลว่ายังไงครับจังหวะนี้
知道怎么在残暴的过程当中去打击对手。
ยกที่สามแล้ว เดินเข้าหานะครับ ยอดแสนไกล มีเท่าไรต้องใส่มาให้หมด ไม่น็อกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไปชกนะฮะ ต้องเข้าใจอยู่นะครับว่าการเดินทางไปชก
由于双方体能的下降，所以一些进攻动作都被阻截，然后双方就陷入了一个消极搂抱的
ค่าตัวเป็นยกนี่นะฮะ มีแข้งซ้ายไปที่ลำตัว โอ้โหคาไว้เลยครับ
状态。好，接住亚桑克莱腿。
ร่องรอยมาแล้วนะฮะ
这个消极搂抱，我觉得主要的一方还是来自于袁斌，确实顶不住亚桑克莱近身的这个压力。
เจอบ่อแล้ว ซี่โครงฝั่ง ขวานะครับเนี่ยนะครับแฟนๆชาวต่างชาติเฉินหยวนบิง
哦，近身袭击啊！
เจอเข่าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับพยายามเตะ
刚才说到亚桑克莱的经验非常丰富啊，知道怎么在自由搏击规则
ว่ายังไงครับโอ้โหตานะครับ ตาปูดแล้วนะครับเปิดก่อนได้ปูดของแท้เลยนะครับเนี่ยนะครับในไฟนี้
之下，呃，利用近身残暴的一些动作怎么去做，呃，怎么能把这个节奏控制得更顺。
เปิดยกหนึ่งยกสองยกสามมานี่ตาปูดแล้วนะครับสำหรับเฉินยวนบิงเจ้าถิ่นเจอหมัดของยอดแสนไกลแล้วฮะนี่นะครับโอ้ยหมัดซ้าย
是的。
哦，这
哇哦，招出
ไปอีก
拳很重，
一个
ที่หนึ่งย้ำไปนะ
从上往下的。
面部的刺拳。
ย้ำไปเลยครับ จังหวะที่ต่อยนะครับเห็นใบหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ตาปูดแล้วนะครับ จะปิดแล้วนะสำหรับเฉินยวนบิงยอดแสนไกลเห็นแล้วนะครับจังหวะนี้
这个这时候拼意志体质的时候，
对，
袁兵一定要挺住。
ตามไม่ทันไม่เป็นไรเดินบี้เข้าหาใหม่ขยับเข้าไปมีแข้ง
呃，比赛时间不多了。
对。
哇，哦，
ย้ำไปที่เดิมนะฮะแข้งซ้าย
扫踢，我们看到这个时候扫踢的接触面完全是小腿的胫骨的位置，像钢条一样。呃，抡到袁斌身上，哇，这下很危险，
ซ้ายของแท้นะครับโอ้โหเนี่ยนะครับซี่โครงนะครับ ซี่ข้างนะฮะของเฉิน หยวนปิง
一定要注意防守。
是的，
เจออีกทีหนึ่ง
对，袁斌要离开围绳的这个位置。
ตานี่ปิดแล้วนะครับสำหรับเฉินหยวนปิงโอ้โหพยายามจะเตะสูงเพราะ
呃，袁斌现在眼睛啊已经被亚山克莱的后手之前打的有点
打肿了，
ว่าตาปิดเนี่ยแหละครับ
肿了，这个时候会影响
对。
สูงเกินนะครับเลยหลุดไปยอดแสนไกลก็โดน
视线。
所以现在情况对于袁斌来讲越来越不利。
ล็อกคอนะครับกรรมการต้องแย่ง
呃，对。
เป็นการออกอาวุธและเข้าไปกอดเลยนะครับสำหรับเฉินหยวนปิงเนี่ยนะครับ ไม่ปล่อยให้ยอดแสนไกลออกอาวุธนะฮะ
这个迎击不错啊，因为在现有的这种条件之下，袁斌只能去这么去打。
นี่นะครับ เดินเข้าหาแบบท้าทายเลยนะครับยอดแสนไกล
好，起腿的动作不再完整，
นี่นะครับ ถูกจำกัดอาวุธนะครับศอกกดคอที่เขาไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ
但是袁斌一直在挺过，
ไปชกกับเขาต้องกติกาเขาเนี่ยครับ
挺扛着亚桑克莱的这个进攻。
สิบวินาทีสุดท้าย
对，
对，
ปลายยกที่สามโอ้โห
其实亚桑克莱
最后的
เนี่ยนะฮะ
真正
十秒，
有压力的
ก็ความขยันนะครับอยู่ที่หยวนปิงนะครับส่วนอาวุธหนักๆอยู่ที่ยอดแสนไกล
动作输出也很少。
最后十秒。
ซ้ายทั้งแถบ หมดยกที่สามยกสุดท้ายนะครับมั่นใจทั้งคู่นะฮะ
比赛结束。
ชมภาพช้านะครับจังหวะแลกเดือดกัน นี่นะครับ แล้วก็มีเข่าไปดอกนี้ แล้วก็อีกหลายๆครั้งนะครับ หลังจากที่เจอหมัดเนี่ยนะครับจิ้มไปก็โดนนะครับไม่ไม่หนักแต่ก็เข้าไปนะครับไปที่ใบหน้าเต็มๆ แล้วก็ทำให้ตาปูดนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับสภาพ เฉินหยวนปิง มาชูชมการชูมือนะครับใน
一号裁判
ศึกครั้งนี้แล้วก็กรรมการนะครับ
二十八比二十八，二号裁判
จะไปชูมือฝั่งไหนเฉินหยวนปิงเจ้าถิ่นก็หอบนะครับ
二十九比三十，三号裁判三十比三十。
คะแนนนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบ แปด
Now, ladies and gentlemen, it's
ยี่สิบ เก้าสามสิบ แล้วก็ สามสิบ และ ยี่สิบเก้า เสมอกันนะครับ ต้องมาวัดกันใน Extra Round นะครับ ในยกที่สี่ โอ้โหเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าได้ชมกัน นะครับ ถึงยกที่สี่เลยนะครับ ในรายการนี้ เพราะว่าเฉินหยวนปิงนี่ก็ออกอาวุธได้ดีนะครับ ในยกที่หนึ่ง ยกที่สอง ส่วนยอดแสนไกลได้อาวุธหนักๆเน้นๆ
第四回合加赛，亚桑克莱一开局啊，就
เก็บไปนะมาชมกันชกในยกที่สี่ Extra Round นะครับ
这前手刺拳真的太快啊！
ยกตัดสินแล้วนะครับ ยกนี้
是的，亚桑克莱应该是对这个结果不太满意。
นี่นะครับแข้งซ้ายไปมีสะดุ้งแข้งซ้ายทีหนึ่งมีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมดนะฮะใน
还是要亚桑克莱力图啊，在这一局之内打出明显的这个优势的比分。
ไฟนี้ ครับในยกสุดท้ายเฉินหยวนบิงนี่ตาปูดแล้วนะครับ
是的。
ตาจะปิดแล้วนะฮะ
所以这也是继巴特尔之后第二个中国人给亚桑克莱打
เจอยอดแสนไกลเข้าไปโอ้โหเนี่ยนะครับแลกเดือดกันเลย
哇！
成平局加赛。
ไม่รู้ว่ามองเห็น โอ้โห เจอหมัดซ้ายของยอดแสนไกล เดินเข้าไปหาแล้วยิ้มคืนแล้วนะครับ
再加赛一局，给了袁冰重新的希望。
ยก ยกนี้นะครับหลังจากที่โดน
对，
这一局的状态明明比第三回合还要更好一些。
ยิ้มเยาะเย้ยมาก่อนหน้านี้โอ้โหเนี่ยนะครับตาปูดมาแล้ว
还是有可能创造历史。
ยอดแสนไกลมีเข่าไป อีกทีหนึ่งชอบ
对。
呃，那么但是第三局说实在的，确实亚桑克莱的有效的重击很多。
กอด ยอดแสนไกลก็ต้องแก้เกมนะครับลูกกอดเพราะว่าจังหวะที่กอดนี่จะเริ่มต้น โอ้โห โดนถีบหน้า น้ำกระจายเลยนะครับ ยอดแสนไกล โอ้โห เนี่ยนะ โดนเหมือนกันครับ ถูกใจกองเชียร์ชาวจีน แล้วก็มีซ้ำมาอีกทีหนึ่ง
第二次撤踹，
มีนะครับ พยายามจะเตะสูงคืน
哇，这个扫踢！
哇，还还以直扫地。
จนมีแข้งขวาไป มีจิ้มหมัด ยังหลุดไป เนี่ยนะครับอัปเปอร์คัตซ้ายเนี่ยครับ
这个我看的有点像
มาอีกทีหนึ่งเจอเข่าไป
几年之前的中泰对抗赛，
โอ้ยแลกเดือดกันเลยครับ ยกนี้
袁斌呢代表的是中国散打的这种打法和智慧，亚当克莱的代表的是
มีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมด มีทีไปทีหนึ่งยังหลุดไปยอดแสนไกล
凶狠的泰拳的压力。
มีเข่ามา เพราะว่าจังหวะที่หยวนปิงนะมา
那么，但是这时候袁
双方再次
กอด
斌还是
缠抱在一起。
ก็ต้องแก้เกมกับลูกเข่าเนี่ยแหละฮะ
累了，袁斌。对。
ป้องกันไม่ให้หยวนปิงกอด
袁斌之前说跟波球那场比赛，遗憾的是
อีกทีหนึ่งไม่เล่นด้วยเจอจิ้มหมัดซ้ายไป
裁判没有给加赛的一局的机会。
นี่นะครับแลกเดือดกันเลยหมัดหนึ่งสอง
哇！但是今天三天后在亚桑克莱的擂台上
โอ้โหจังหวะนี้มีเลือดกำเดาไหลแล้วนะจังหวะที่โดนหมัดของยอดแสน
在袁斌体能
有一个加赛的机会，但是袁斌
ไกล แลกกันเดือดจะจะเลยเมื่อสักครู่ยอดแสน
在袁斌体能
的体能
ไกล
不支的情况下，
对。
ชัดเจนนะครับมีเข่าไปอ่อนไป
亚桑克莱连续的直线拳法的重击啊，刚才还是打出了很多。
ให้เห็นเห็นเลยนะสำหรับเฉินหยวนปิง
是的。
กอดแล้วนะครับตอนนี้อ่อนแล้วฮะ
呃，这个时候我相信亚桑克莱也是要
อ่อนแล้วนะครับ ยอดแสนไกลเดินถอยแล้วนะครับเฉินหยวนปิงเนี่ยนะครับ
抓紧时间积极进攻，不要给袁斌那么多贴身搂抱的时候。
แล้วก็กอดนะฮะ ไม่ให้
这个
对。
ยอดแสนไกลออกอาวุธแล้วนะครับ
比赛打成这样，
ในช่วงท้ายปลายยกหลังจากแลกกันนะครับจังหวะนี้ยอดแสนไกลมีจับทุ่มเลยนะครับ
这个对于袁斌来说真的是很煎熬。
อัดเข้ามุมไม่ล้มไม่เป็นไร
还有最后一分钟。
นี่นะครับ อัดเข้าไปแบบนี้ เดินนะครับ
哇，亚森克莱非常明确，拳法进攻的线路和落点都非常明确。
ยังติดการ์ดอยู่ มั่นใจแล้วนะครับ ตอนนี้ถอยร่นแล้วนะฮะไม่แลกด้วยแล้ว
对，袁斌在回合当中还是有可能打出重击的迎击的。
เฉินหยวนปิง หลังจากที่เจอ โอ้โห แล้วก็เจอหมัดเนี่ยนะครับ หลุดไปเลยนะ เฉินหยวนปิง
这个时候，我相信
ยอดแสนไกลว่ายัง
袁斌这
亚桑克莱好像体能也有点下降了，
ไงมีเตะหลุดไปดอกนี้สามสิบ
是的，
วินาทีสุดท้ายยอดแสนไกล
往前逼的这个节奏并没有那么快了。
对，但表现出来的状态是袁斌下降的要更多一点。袁斌
จะชัดเจนกว่านี้ได้หรือเปล่าแต่สภาพนี่ชัดเจน
对。
这时只要练习自己每一分体力，
แล้วนะฮะ สำหรับนักชกเจ้า
对。
自己每一个动作的落点，
ถิ่นกัปตันทีมชาติจีนเลยนะครับของกีฬามวย
抓住机会。
แล้วก็เป็น top five นะครับ ในคิกบ็อกซิ่งของจีนยังเตะหลุดไป
好，现在我们的观众都有呼声喊出坚持住就是胜利的
แต่พละกำลังเนี่ยครับเอ้ยเจอหลุดไปนะครับเจอตามไปดอกนี้มีแข้งขวาไป
声音。
แล้วก็ เนี่ยนะครับกอดนะฮะไม่ให้ยอดแสนไกล
最后十秒，
最后十秒钟。
ออกอาวุธแล้วนะครับห้าวินาทีสุดท้าย แลกกันดอกนี้โอ้โหแล้วก็จับล้มไปเจอเตะตามน้ำแล้วก็หมดยก
双方的残暴当中的对腿，
ที่สี่ยก extra round นะครับยกพิเศษมาชมนะครับ
时间到。
ยอดแสนไกลเนี่ยนะครับแลกเดือดเลยนะฮะจังหวะแลกกัน จนทำให้เฉินหยวนปิงมีเลือดกำเดานี่นะครับจังหวะหมัดซ้ายไปที่ใบหน้า เน้นๆยอดแสนไกลก็ยิ้มแต่จังหวะโดนถีบหน้าสะบัดเลยนะครับน้ำกระจายเหมือนกันเรียกเสียงเชียร์ให้กับ แฟนๆชาวจีนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จังหวะที่ยอดแสนไกล ทำได้ดีนะครับโอ้โหสภาพนะครับมาชมนะครับเก้าต่อสิบนะครับทั้ง สามเสียงเอกฉันท์นะครับเป็นน้ำเงินนะครับยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ชนะไปนะครับ